ความสัมพันธ์ระหว่างชาวอินเดียกับชาวไทยมีมาแต่โบราณค่ะ ทางด้านภาษา ศาสนา วัฒนธรรมอาหารและการค้าขาย ไทยได้รับอิทธิพลในด้านการศึกษาภาษาบาลีสันสกฤต และศาสนาพุทธ พราหมณ์ ฮินดู ภาพยนตร์อินเดีย ส่วนชาวอินเดียก็ชื่นชอบสินค้าไทยค่ะ เช่นเฟอร์นิเจอร์ไทย อาหารไทย และนิยมพากันมาเที่ยวเมืองไทย ประชาชนทั้งสองประเทศเรียนรู้และรับอิทธิพลซึ่งกันและกันมาอย่างต่อเนื่อง แต่ในด้านการค้านั้นทั้งสองประเทศยังมีอุปสรรคอยู่ ยังไม่มีข้อตกลงเรื่องการค้าเสรีระหว่างไทยกับอินเดีย แต่มีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้สายสัมพันธ์อินเดียไทยเชื่อมต่อกันอย่างไหลลื่น ผ่านการเดินทาง การท่องเที่ยวและการค้า ทางหลวงกัลกัตตากรุงเทพเป็นหนึ่งในการยกระดับเศรษฐกิจระดับภูมิภาค เป็นโครงการหนึ่งของบิมสเทค เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศ ซึ่งประกอบด้วยประเทศบังคลาเทศ อินเดีย เมียนมา ศรีลังกา ไทย ภูฏาน และประเทศเนปาลค่ะ เป็นทางหลวงเชื่อมต่ออินเดียไปจนถึงไทย กำลังก่อสร้างจะเปิดให้ใช้ในอีก 4 ปีข้างหน้าทางหลวงขนาดใหญ่แห่งนี้เชื่อมต่อการคมนาคมให้ไร้รอยต่อระหว่างไทยกับอินเดียค่ะ เป็นโครงการพัฒนาพื้นฐานระดับภูมิภาคที่ครอบคลุมหลายประเทศ ช่วยยกระดับการขนส่งและการค้า ช่วยอำนวยความสะดวกการเดินทางและส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจให้กับทุกประเทศที่ถนนสายนี้ผ่าน ทางหลวงแห่งนี้เริ่มต้นที่กรุงเทพไปสุโขทัยและแม่สอดของไทย ต่อไปยังมันดาเลย์ ย่างกุ้ง กะเลวา และตามูในเมียนมา ผ่านเมืองของอินเดียหลายเมือง คือศรีรัมปุระ โกกาตา โคอิมา เมเร ซิริกูรี เป็นระยะทาง 2,800 กิโลเมตร มีระยะทางยาวที่สุดในอินเดีย และระยะทางสั้นที่สุดในไทย การก่อสร้างถนนทางหลวงกัลกัตตากรุงเทพ ถือเป็นความพยายามในการเชื่อมต่อและกระชับความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างไทยกับอินเดียค่ะรวมทั้งเชื่อมต่อถนนหนทางขนาดย่อย เมื่อเปิดใช้บริการแล้วจะส่งเสริมการขนส่งการค้าและการท่องเที่ยวในภูมิภาค ช่วยลดต้นทุนการขนส่งสินค้าลงอย่างมาก ยกระดับการค้าการลงทุนข้ามพรมแดน และกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งก่อสร้างเพื่อให้เสร็จทันการใช้งานในอีก 4 ปีข้างหน้า ทางหลวงนี้ส่งเสริมการท่องเที่ยวและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ให้คนไทยอินเดียเชื่อมต่อกันได้ ด้วยการเดินทางที่สะดวกสบายมากขึ้น ท่านผู้ชมคะ การเดินทางทางบกจะส่งเสริมการท่องเที่ยวได้มากกว่าทางเครื่องบิน เพราะแวะเที่ยวได้ตลอด ทางหลวงสายนี้จะอำนวยความสะดวกในการสำรวจภูมิประเทศที่หลากหลาย สถานที่ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม ส่งเสริมความเข้าใจให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพิ่มความชื่นชมระหว่างกัน การท่องเที่ยวระหว่างอินเดียและไทยจะเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ หลังจากชาวอินเดียได้ทราบข่าวคราวทางหลวงสายนี้ หลายคนรู้สึกตื่นเต้นมาก ได้แสดงความคิดเห็นในช่อง YouTube Bharat Matter ได้อย่างน่าสนใจมาฟังกันค่ะความคิดเห็นแรกค่ะ มันสำคัญมากสำหรับสองประเทศ คือไทยและอินเดีย สำหรับสถานการณ์ปัจจุบัน เมื่อจีนพยายามยึดตลาดทุกประเภทในอาเซียน ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ในมุมมองของผมเป็นความคิดที่ดีและมีวิสัยทัศน์ที่ดี ไม่เพียงแต่เพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยวในภูมิภาคเท่านั้น แต่ยังปรับปรุงสิ่งแวดล้อมของประเทศในอาเซียนด้วยมันจะมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของกันและกันด้วย จะมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์และถ่วงดุลอำนาจกับการรุกรานที่เพิ่มขึ้นของจีน ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ฉันจะขับรถเป็นคนแรกในวันที่ทางหลวงเปิดทำการ และเตรียมออกทัวร์ต่างประเทศครั้งแรกโดยรถของฉันเอง รอคอยอย่างใจจดใจจ่อ ฉันจะขับรถยนต์ไปกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวอินโดนีเซียค่ะผมคิดว่าโครงการนี้จะยาก เพราะพม่ายังปกครองโดยระบอบทหาร การประชุมสุดยอดอาเซียนที่จัดขึ้นที่อินโดนีเซีย เมียนมาก็ไม่ได้รับเชิญมาเช่นกัน เนื่องจากประเทศในอาเซียนไม่ยอมรับอย่างเป็นทางการว่ารัฐบาลเมียนมานำโดยระบอบทหารที่โค่นล้มรัฐบาลที่ได้รับการคัดเลือกมาอย่างถูกกฎหมายและจากประชาชน ความคิดเห็นต่อไปค่ะโครงการนี้เสร็จสิ้นจะมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มพูนมิตรภาพระหว่างประเทศต่างๆรอบอ่าวเบงกอล สิ่งนี้จะเป็นภัยคุกคามต่อการครอบงำของจีนในอ่าวเบงกอล ผมคิดว่าเป็นประเด็นหลักที่จีนยุยงให้กลุ่มติดอาวุธในมณีปุระขัดขวางโครงการนี้ ความคิดเห็นต่อไปค่ะผมเดินทางบนถนนเส้นนี้บ่อย หลายครั้งได้พบเจ้าหน้าที่ไทยและเมียนมาที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์และรถบรรทุกขนาดใหญ่ ผมได้ถามเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศว่า การก่อสร้างถนนในไทยและเมียนมา มีการก่อสร้างคืบหน้ามากน้อยเพียงใด ของไทยบอกว่าทำได้คืบหน้า 90% แล้ว ในบางส่วนถนนใหญ่ถึง 16 เลน ส่วนในอินเดียถนนใหญ่ 16 เลนยังไม่ได้ก่อสร้างเลย ท่านผู้ชมคะ เราเคยดู YouTube ของคนอินเดียที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์จากอินเดียมากรุงเทพผ่านเส้นทางบิมสเทคนี้เป็นเส้นทางที่กันดารมากค่ะ บางช่วงเป็นหินและดินไม่ได้ลาดยาง เป็นเส้นทางสัญจรปกติของชาวบ้านแถบนี้ แต่ไม่ได้รับการปรับปรุงให้ได้มาตรฐานสำหรับการขนส่งระดับภูมิภาค จึงเป็นข่าวที่น่ายินดีว่าถนนเส้นนี้จะนำความเจริญและการพัฒนามาถึงชาวบ้านในชุมชนด้วยค่ะ มาฟังความคิดเห็นต่อไปค่ะ ถนนสายนี้จะส่งเสริมการท่องเที่ยวอินเดียและไทย คนอินเดียจะนิยมมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น ความคิดเห็นต่อไปค่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีแต่ความปลอดภัยก็เป็นเรื่องสำคัญที่ควรตรวจสอบ คือการลักลอบเข้าเมือง การค้ามนุษย์ และยาเสพติด ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ถ้าทางหลวงเส้นนี้เชื่อมต่อไปยังประเทศบังคลาเทศได้ จะเกิดประโยชน์ 3 ทางคือ เส้นทางไปกรุงเทพใช้เวลาลดลง ลดต้นทุนโครงการ เพิ่มการเชื่อมต่อกับประเทศบังคลาเทศอีกหนึ่งประเทศ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ อินเดียเข้ากับประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้ ตั้งแต่ได้รับเอกราช อินเดียกลั่นแกล้งเนปาล ประเทศเพื่อนบ้านมองว่าจีนเป็นประเทศที่เป็นมิตรมากกว่า ความคิดเห็นต่อไปค่ะ หากโครงการนั้นอินเดียให้เงินสนับสนุน 100% อินเดียควรขอคนทำงาน 50% เป็นคนอินเดีย เพราะอินเดียมีแรงงานจำนวนมากเกินไป มีคนว่างงานมาก เราได้รับแรงบันดาลใจจากประเทศจีนในบางประเด็น อินเดียควรโฆษณาในประเทศนั้นๆ เกี่ยวกับการให้เงินช่วยเหลือแก่ประเทศนั้นๆ มันจะช่วยสร้างความไว้วางใจและอำนาจที่นุ่มนวลมากกว่า ความคิดเห็นต่อไปค่ะ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางเศรษฐกิจของไทยและอินเดียมากกว่าจะเป็นทางเชื่อมถนนผ่านเมียนมาความคิดเห็นต่อไปค่ะ น่าเสียดายที่อินเดียไม่อนุญาตให้เส้นทางหลวงนี้ตัดไปถึงบังคลาเทศและเนปาล ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ถ้าขยายขอบเขตถนนเส้นนี้ไปจนถึงเวียดนามและกัมพูชา จะเป็นผลดีต่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและเศรษฐกิจ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ อินเดียควรร่วมมือกับบังกลาเทศด้วย โดยใช้สะพานปัทมาที่เพิ่งสร้างเสร็จ จะทำให้การเดินทางสั้นลงมาก ค่าขนส่งจะถูกลง และจะกลายเป็นผลประโยชน์ของ 4 ประเทศ ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้ค่ะ ถ้าเราโน้มน้าวให้บังคลาเทศ อนุญาตให้เชื่อมต่อทางด่วน IMT ผ่านได้ จะเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนทั้ง4ชาติ ท่านผู้ชมคะ ถนนทางหลวงกัลกัตตากรุงเทพ ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมแล้ว ยังมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงการค้าและเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ ท่านผู้ชมรู้สึกอย่างไรกับถนนสายนี้ เชิญแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันในกระดานคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สาระสารู้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ